ว้าเหมือนมีประเด็นร้อนซะแล้วนะครับ ล่าสุดครับมีแฟนบอลเรอัลมาดริดหลายคนเคืองลูก้าโมดริชแล้วก็เฟเดริโก บราเบเดนะครับสองแข้งของเรอัลมาดริดที่ไปโหวตให้กับเมสซี่ซิลรางวัล ฟีฟ่าเดอะเบสนะครับแข้งยอดเยี่ยม แฟนบอลเรอัลมาดริดครับหลายคนเลยครับรุมตำหนิลูก้าโมดริชแล้วก็เฟเดริโก บราเบเดสองแข้งของทีมที่โหวตให้กับลีโอเนลเมสซี่ได้รับรางวัลแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีของฟีฟ่าเดอะเบสล่าสุดนะครับทางด้านของลีโอเนลเมสซี่เนี่ยเพิ่งได้รับรางวัลเสียงโหวตให้ครองตำแหน่งแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีฟีฟ่าเดอะเบสนะครับประจำปี 2023 โดยเอาชนะเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์หัวหอกตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็คิเลียน เอ็มบัปเป้ดาวยิงความเร็วสูงของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ส่วนหนึ่งของคะแนนมาจากกัปตันทีมชาตินะครับซึ่งลูก้าโมดริชในฐานะกัปตันทีมชาติของโครเอเชียแล้วก็เฟเดริโก บราเบเดกัปตันทีมชาติของอุรุกวัยนะครับต่างโหวตให้กับลีโอเนลเมสซี่ได้อันดับหนึ่งสำหรับรางวัลแข้งยอดเยี่ยมคนล่าสุดแต่ว่ายังไงก็ตามแฟนบอลเรอัลมาดริดหลายคนครับต่างไม่พอใจนะครับไม่พอใจลูก้าโมดริชแล้วก็เฟเดริโก บราเบเดเป็นอย่างมากเลยที่เลือกโหวตให้กับอดีตแข้งของบาร์เซโลนาอย่างเมสซี่ที่ถือว่าเป็นคู่ปรับตัวฉกาจของทัพราชันชุดขาวมาโดยตลอดแฟนบอลเลยพากันเข้าไปรุมเฉ่งทั้งบราเบเดแล้วก็โมดริชนะครับสองแข้งของเรอัลมาดริดในอินสตาแกรม ขณะที่บางคนถึงขั้นรับไม่ได้อย่างแรงนะครับถึงขั้นไล่เรียกร้องให้กับทั้งคู่ย้ายออกจากเรอัลมาดริดไปเลยนะครับสำหรับการตัดสินใจในครั้งนี้โอ้โหขนาดนั้นกันเชียวนะครับ แฟนบอลเรอัลมาดริดเคืองครับที่โมดริชกับบราเบเดไปเลือกลีโอเนลเมสซี่นะครับไม่ใช่ฮาแลนด์กับเอ็มบัปเป้แต่ขอเลือกเมสซี่ในฐานะกัปตันทีมชาติโครเอเชียแล้วก็ทีมชาติอุรุกวัยนะครับโอ้โหนั่นแหละครับก็เป็นประเด็นที่เอามาพูดคุยกันว่าแฟนบอลเรอัลมาดริดบางคนเนี่ยไม่ชอบนะครับที่ไปโหวตให้อะไรกันแบบนั้นกับเมสซี่คู่ปรับตลอดกาลของเรอัลมาดริดนะอดีตแข้งของบาร์เซโลนานะชุกแล้วครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม